สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BOON NEWS ผ่านทาง Facebook Boonnews และ YouTube ช่องข่าว BOON News และยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Zoom 072.com และออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และก่อนที่ทุกท่านจะได้รับฟังข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า สั่งสมบุญในวันพระ วันพระเราก็เตรียมตัว เตรียมของ เตรียมเครื่องไทยธรรม อาหารหวานคาว มาเลี้ยงพระในวันพระ บ้านเราอยู่ใกล้วัดไหน เราก็ไปวัดนั้น ไปทำบุญ ไปแสวงหาความรู้ ไปประพฤติปฏิบัติธรรม ไปสมาทานอุโบสถศีล หรือไปทบทวนศีลห้าที่เราปฏิบัติมาตลอด1อาทิตย์ว่าครบถ้วนบริบูรณ์แค่ไหน พอวันพระเราก็สมาทานเพิ่มอีก3ข้อ นั่นแหละเป็นทางไปสู่สวรรค์ ปิดประตูอบายไปสวรรค์ ดังนั้นสวรรค์อยู่ใกล้นิดเดียว ใกล้ๆบ้านเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นไปสั่งสมบุญกันให้ได้ทุกวันพระนะ เรามารับฟังข่าวแรกกันค่ะ คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย ร่วมพิธีมุทิตาเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 86 ปี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศค่ะ วันพุธที่ 24 พฤษภาคม พระครูสังฆรักษ์ รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระวิเทศธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ประธานมูลนิธิธรรมกาย พระมหานิกร สุทธรัตโน รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบาวาเรีย เจ้าอาวาสวัดพุทธเวียนนา และพระมหาสุราช ชาติชัญโย เจ้าคณะตำบลคลองสี่ เจ้าอาวาสวัดมงคลพุการาม ได้เข้ากราบถวายมุทิตาสักการะ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 86 ปี ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ฝ่ายศาสนศึกษา เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ของมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลาง และกรรมการสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ด้านวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ เข้าอบรมปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ ได้จัดโครงการอบรมปฐมนิเทศ กิจกรรมอบรมศีลธรรมให้กับนักศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 200 กว่าคน ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ณ วัดพระธรรมกาย โดยกิจกรรมวันสุดท้ายของการอบรม คณาจารย์และนักศึกษาได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ โดยมีอาจารย์เอกมลแสงหิรัญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้แปรแถวรับบาตรจากคณะอาจารย์และนักศึกษา สำหรับการตักบาตรครั้งนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมในโครงการอบรมปฐมนิเทศ นักศึกษา ได้มาเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม ที่ได้สืบทอดกันมายาวนาน และได้ฝึกการเป็นผู้ให้ ตัดความตระหนี่ออกไปจากใจ นอกจากนี้ยังเป็นการชำระจิตใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ รวมทั้งเป็นการทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์เพื่อให้ท่านได้มีเรี่ยวแรงในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ก่อนที่จะทำพิธีปิดพระอาจารย์ยังได้เทศน์เรื่องพระคุณครู เพื่อตอกย้ำให้นักศึกษาระลึกเสมอว่า คุณครูคือบุคคลสำคัญ ครูเป็นผู้ให้ผู้เติมเต็ม ผู้มีเมตตา เป็นแสงเทียน เป็นผู้นำทาง และเป็นดวงประทีปให้แสงสว่างแก่ศิษย์ ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญนักศึกษา โดยมีอาจารย์เอกมลแสงหิรัญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ รับพานบายศรีจากพระอาจารย์ และส่งต่อสายสิญจน์ให้คณะอาจารย์ พร้อมกับผูกข้อมือให้กับนักศึกษาทุกคน และในช่วงท้ายได้ทำพิธีปิดโครงการอบรมปฐมนิเทศ โดยมีนายบุญมั่น วงศรีสวัสดิ์เป็นผู้แทนกล่าวรายงาน ส่วนอาจารย์เอกมลแสงหิรัญเป็นผู้แทนกล่าวปิดโครงการอบรมปฐมนิเทศ ก่อนที่ตัวแทนนักศึกษาจะได้ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพ และกล่าวคำขอขมาพระอาจารย์ พระพี่เลี้ยง ตามด้วยคณะอาจารย์ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนตัวแทนได้รับใบประกาศนียบัตรจากพระอาจารย์ สำหรับโครงการอบรมศีลธรรมครั้งนี้ทำให้นักศึกษาได้มีโอกาสมาฝึกสมาธิเบื้องต้น ตลอดจนการเข้าร่วมกิจกรรมหล่อหลอมคุณธรรมพื้นฐานเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาตนเอง ผ่านการเรียนรู้ 5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ทั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรมยังได้รับการพัฒนาคุณภาพทางกายและใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งทุกกิจกรรมที่นักศึกษาได้ปฏิบัติ จะเป็นการปลูกฝังสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวนักศึกษาอีกด้วยค่ะ
วันนี้วิทยาลัย เทคโนโลยีกรุงเทพ ได้นำนักเรียนนักศึกษา ที่เข้ามา ศึกษาใหม่ ทุกๆคน เข้ามาอบรม ตามนโยบายของท่านอาจารย์พิสมัยแสงหิรัญ ที่ได้นำพานักเรียนที่จะเข้ารับการศึกษาในสถานศึกษา ของวิทยาลัย ได้มีความพร้อม โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ สมาธิที่จะศึกษาเล่าเรียนต่อไปในวันข้างหน้า นโยบายเหล่านี้ได้ทำต่อเนื่องมา เป็นเวลาเกือบ 20 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นการอบรมที่พระอาจารย์ได้ปลูกฝังนิสัย ดีๆให้แก่นักเรียน มีความพร้อมโดยเฉพาะในเรื่องของ 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ซึ่งจะ นำพานักเรียนได้ เริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง และวิทยาลัยก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพขึ้น เพราะว่าเด็กนักเรียนเองจะได้รับการปลูกฝัง แล้วก็เตรียมความพร้อมปรับความ นิสัยต่างๆให้พร้อมที่จะศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษา วันนี้ได้พานักเรียนมา 230 ท่าน นะครับที่เข้ามาอบรมในวันนี้
ด้านชมรมพุทธศาสตร์สากล จัดสัมมนาโครงการส่งเสริมกิจกรรมด้านศีลธรรม ประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ โดยกิจกรรมครั้งนี้มีผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และคุณครูทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อทำความเข้าใจโครงการส่งเสริมด้านศีลธรรม ประจำปีการศึกษา 2566 พร้อมกันนี้ยังได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้เทคนิคการทำงานผ่านการสัมภาษณ์แขกรับเชิญพิเศษ ที่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านศีลธรรม ภายในงานได้มีการแนะนำโครงการด้านศีลธรรม 2 โครงการหลัก คือ โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าปีที่ 41 และโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกวีสตาร์ หลักสูตร 7 บทฝึกห้องเรียนต้นแบบ จากนั้นผู้ร่วมสัมมนาได้รับฟังสัมภาษณ์พิเศษจากแขกรับเชิญพิเศษ 2 ท่าน คือคุณวิมลพันธ์กลางนี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร และคุณรดีวัน ปิ่นแก้ว ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี ซึ่งจากเรื่องราวการบูรณาการโครงการมาใช้พัฒนาผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ทำให้ผู้ร่วมฟังสัมมนาได้แรงบันดาลใจ และแนวทางการดำเนินการ ที่จะผลักดันโครงการด้านศีลธรรมให้สำเร็จ ภายหลังจบการสัมมนาครั้งนี้ทำให้ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และคุณครูทั่วประเทศ มีความพร้อมที่จะนำศีลธรรมไปสู่ใจเยาวชน ให้เยาวชนไทยเป็นคนเก่ง คนดีมีศีลธรรม พร้อมทั้งจะดูแลตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติสืบต่อไปค่ะด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลก จังหวัดนราธิวาส ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนราธิวาสและใกล้เคียง พร้อมด้วยตัวแทนประธานผ้าป่าจาก 7 จังหวัด ได้พร้อมใจการมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลกซึ่งได้รับความเมตตาจากพระมหาสุพจน์ มหาสักโก ประธานโซนใต้ 2 เป็นประธานสงฆ์ รวมถึงส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั้ง 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง และคณะสงฆ์ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญกว่า 30 รูป อีกทั้งยังเป็นตัวแทนประธานผ้าป่าจาก 7 จังหวัด มาร่วมทอดผ้าป่าในครั้งนี้อีกด้วยและที่สำคัญคือได้รับการดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารพรานที่ 48 นำโดยพันเอกภาคินเกื้อกูล ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 48 ซึ่งพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นำโดยกัลยาณมิตรสวง ชุติมาชโลธร และกัลยาณมิตรปราณีแซ่หลี ท่านประธานทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนตัวแทนประธานผ้าป่าจาก 7 จังหวัดและสาธุชน ได้น้อมถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทเกี่ยวกับอานิสงส์ผลบุญ และความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในดินแดนปลายด้ามขวานทองของไทย ซึ่งสร้างขวัญกำลังใจให้กับพุทธบริษัทในชายแดนใต้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนผู้แทนประธานนำกล่าว ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เมื่อถึงเวลาสว่าง ประธานบุญพิธีได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ประกอบพิธีอาราธนาธรรม ด้านคณะสงฆ์ได้ร่วมกันสวดมาติกา จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล โดยมีกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนทุกท่าน ได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวร ถวายแด่คณะสงฆ์ ด้านคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตร มนชยา ไคลจันเศษ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ประธานนำกล่าวคำถวาย และสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กฤษดา ธรรมกิตติโก และได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ยังความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่าน ทั้งที่รับชมผ่านโปรแกรม Zoom และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญหล่อพระประธานค่ะ ภาคเช้าคณะสงฆ์นำโดยพระสิปปภาส พรหมสโร ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เริ่มด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร พัชรวรรณ กัลยาณมิตรเด็กหญิงอารยา ฟานยาน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตร ชนกนาถพิมพ์ศรีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์ถ่ายทอดสื่อธรรมะ โดยมีกัลยาณมิตรนฤมลราชา มอตซิงเกอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญหล่อพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรกิ่งแก้ว กัลยาณมิตรชนทาน มหาอุประ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระสิปปภาส พรหมสโร ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญหล่อพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพรสังวรและครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์และกล่าวสัมโมทนียกถา นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์คันชัย ชยวังโสด้วยค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายพระประธานค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ผ่านระบบ Zoom ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรสมบัติ วงเกษมสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งน้อมนำผ้าป่าไปยังแท่นพิธี ส่วนท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัวเมฆพงษาธรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทั้งยังได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรพัชชา กัลยาณมิตรภาพร สุวรรณวรางกูล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ชาวท้องถิ่นที่มาปฏิบัติธรรม และฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกาย ยังได้ร่วมกันรับบุญเตรียมโคม ที่จะใช้จุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา ด้วยความปลื้มปิติในการรับบุญ ส่วนภาคบ่ายได้รับฟังธรรมะจากพระมหาอภิวัตรธรรมเมโท เรื่อง ประวัติการสร้างบารมีในช่วงที่ผ่านมาทำให้ทุกท่านต่างปลื้มปิติที่ได้รับฟังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายข้าวสารค่ะ ภายในงานพระครูใบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายชิคาโก ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญข้าวสารโดยมีกัลยาณมิตรดร.ทิโมธี ลิเตอร์กัลยาณมิตรดร.เพ็ญนภา มานิตโชติพิสิทธิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีกัลยาณมิตรซารอนสิริกูลเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานงานบุญทุกท่าน และสาธุชนได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและแจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโกจะได้จัดในโอกาสต่อไปพร้อมทั้งเชิญชวนทุกท่านให้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 103 เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 6 ที่ผ่านมาทางวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 103 เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรเตียงทองซอมกระโทก กัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัย จากนั้นเป็นพิธีนำกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตา ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรธัญญามาศมากขุนทศเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีบุพเปตพลีณวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มได้จัดเป็นครั้งที่ 103 แล้วโดยทางวัดได้มีการถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้สั่งสมบุญร่วมกันเสมือนประกอบพิธีกรรมอยู่ณศูนย์กลางพิธี ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญด้วยนะคะ และในช่วงนี้ BOON NEWS มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จากทั่วประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เราไปติดตามรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับ Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 5 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 17 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 จักรวาล 3 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 7 อันดับที่ 9 แก้วภูทร 1 อันดับที่ 10 นครหลวง 12 ค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดตาก อันดับที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 3 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 4 จังหวัดเลย อันดับที่ 5 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 6 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 7 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 8 จังหวัดฉะเชิงเทรา อันดับที่ 9 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 10 จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมกิจกรรมงานบุญ 7 บิ๊กบุญ เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ประกอบด้วยพิธีตักบาตร พิธีบูชาข้าวพระ พิธีอุปสมบทสามเณรอุทิศชีวิต พิธีหล่อพระประธาน พิธีจุดวิสาขประทีป พิธีเวียนประทักษิณ และพิธีฉลองชัย สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด 5,399,999,999 จบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญร่วมรับบุญใส่ถ่านประทีป LED เตรียมงานจุดประทีปแปรอักษร เนื่องในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ โดยรับบุญได้ที่มหารัตนวิหารโคด8 เสา C20 และมหารัตนวิหารโคด25 เสา C 68 ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึงเวลา 17:30 น.โดยรับบุญตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสั่งสมบุญในพิธีทอดผ้าป่า วางดวงแก้วบรมจักรพรรดิโปรยรัตนชาติ และพิธีตอกเสาเข็มมหามงคลต้นแรก เพื่อสถาปนาอาคาร 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 094-998-7428 และ 082-596-1036 ค่ะ โครงการอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ 7 เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาชาย ที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ อายุระหว่าง 18-28 ปี เข้าร่วมอบรมในโครงการอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ 7 ภาคฤดูฝน โดยจะอบรมในระหว่างวันที่ 5 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-619-9914 และ 065-455-6294 ค่ะ ส่วนโครงการธรรมทายาทอุปสมบทหมู่ ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 50 ภาคฤดูฝน เปิดรับสมัครนักศึกษา หรือจบการศึกษาแล้ว อายุระหว่าง 18-30 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการ โดยอบรมระหว่างวันที่ 10 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 โดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 086-077-6000 ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง LINE OA ค่ะ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ @ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน LINE ว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นในหน้าจอในขณะนี้ค่ะ และทั้งหมดคือข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สตังธัมโม ทุรันวโย ธรรมะของคนดี คนชั่วรู้ได้ยากค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ